ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ นะฮะมาดูรถนะครับ <laughs> พอดีได้ผ่านมาทาง ขอนแก่นนะครับ ก็เลย พอดีรถคันนี้นะครับ เขาประกาศลงขายใน กลุ่ม Facebook นะครับ ก็เลยอยากมาดูนะฮะแล้วก็ อยากมาต่อราคานะครับ อยากมาต่อราคาแล้วก็มาดู รถว่ามันจะน่า ซื้อไปตัดนะครับ เพราะว่ารถแบบนี้มันส่วนมากไม่ค่อยมีคนซื้อไปใช้นะครับ รถโรงเรียน 12 เมตรเนี่ย มันเก่านะครับ มันเก่ามาก ผมดูในรูปนะ ไปเดี๋ยวไปดูหน้างานครับ คันนี้มันเป็นเครื่องอะไรนะครับ แล้วก็ มันจะน่าใช้ไหมผมว่า น่าจะได้ตัดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะมาแล้วครับเนี่ย พอดีมันรอเขาปักหมุดให้เข้าไปในเมืองขอนแก่น โอ้โห เนี่ยโอ้ยสักลายเต็มตัวเลยแต่ยานแล้ววะ <laughs> ไปเดี๋ยวตามไปเลยครับเนี่ย รถคันข้างหน้านี่โอ้โหแขน ลายเต็มแขนเลย เจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถ เดี๋ยวไปดูเอกสารนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีเอกสารครบไหมแบบนี้
ไม่มีถ้าเกิดไม่มีเล่มหนูจะ โหลดให้
ฮะ นี่ครับมาถึงแล้วครับ โอ้คันนี้ครับ คันนี้ไม่มีเล่ม เครื่อง Isuzu ที่
อันนี้คือเจ้าของเขาเคยโทรมาหาหนูนะพี่
ว่า
เขาบอกว่า ผมอยากซื้อคืน ก็คือเขาขายต่อมือไปแล้วทีนี้เขาส่งไม่ไหวเขาก็ให้ยึดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเครื่องผมทำมาใหม่เลยเขาว่าอย่างเงี้ยพี่
ขอดูเครื่อง
ใช่ไหมพี่
เดี๋ยว
ระวังอีกเครื่องนึงมันจะร่วงนะพี่ พี่แล้วคันนั้นมันตัดได้ไหม80,000เองนะคันนั้นอ่ะ คันในป่า
ตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบ โอ้งานใหญ่ตัวนี้ งานใหญ่คันไหน
อืม
คันนั้นเหรอ
อืม ที่เรามาดูแบบ
เป็นรถยึดไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์ยึดไฟแนนซ์KM โอ้ ทะยานนะวะ ไอ้เครื่องเดิมนู้น ถ้าเครื่องเดิมไปมาโอ้นะครับ เฮ้ย สีสูบด้วยนะตัวนี้ WO ครับ ตัวนี้เป็นสีสูบละ เป็น WO แล้วครับ โอ้ ดูครับแต่ละคัน ตัวนี้สี่สูบ เครื่องมันตะรวมนะวะ มันราคามันสูสีครับมันสูสีแต่ไม่รู้ว่า มันสูสี จะตัดได้แหละไม่ได้แหละอย่างนี้นะครับ เครื่องก็ น่าจะหลวมน่าดูครับแต่ละตัว
ทางกาฬสินธุ์ก็เอาบอกเรื่อยอยู่นะพี่
เหรอ
ใช่
มันสูสีสูสียังไงไม่รู้ครับแล้ว NKR พวกนี้ล่ะ
NKR อันนี้เหรอพี่
ใช่
อืม ตอนนั้นราคามันยังแรงอยู่ หนูว่า
มันมีแต่ซากเลยอ่ะ มันสุ่มเลยอ่ะพวกเนี้ย ต้องตัดให้พ่อค้าอย่างเดียวเลยรถพวกเนี้ย
ใช่ใช่
ถ้าเป็นคนไปใช้เขาไม่เอาหรอกผม
มันทำยากพี่มันทำหลายอย่าง ถ้าพวกความใช้หนูจะขายรถไอ้นี่มากกว่าพี่ รถไอ้รถพวกรถตามบ้าน
รถบ้านรถอะไร
ค่ะ ตามบ้าน
เพราะว่าพวกนี้โอ้โหไม่รู้ครับ
ที่เขาผลิตกิจการ
จอดหลายปีแล้วมั้งนี่
มันก็ ใช่พี่มันต้องตัดไปตัดทิ้งเลย
ต้องไปแยกชิ้นส่วนแต่ผมก็ซื้อแยกชิ้นส่วนแหละแต่ราคามันก็
ไม่พี่
สูงไปนิดนึง
ต้องต่อ
ถ้ามันแต่ละคันเนี่ยมันคุยกับเขาได้ไหม
หนูก็คุยได้นะพี่
เหรอ
ใช่เพราะว่าหนูซื้อรถแกหนูพาลูกค้ามาซื้อรถประจำ
เหรอ
ตอนแรกเต็มหมดเลยหนูขาย
ของผมก็ไปเอาบ่อยผมไปเอาสีสวัสดิ์พวกนี้ผมไปตัดราคา
ค่ะ
พวกไอ้ไฟแนนซ์เนี่ยผมก็ไปซื้อบ่อยอยู่แถวกรุงเทพอะรถบัสรถอะไรเนี่ย
ค่ะพี่ มันราคามันก็โหลดได้อยู่พี่
เหรอ
ใช่ ราคาก็ลดได้
มันลดได้เยอะไหม
คันไหน พี่
ถ้าผมอยากจ่อได้เลยผมอยากจ่อเอาเลยอะ
ถามพี่กบให้หน่อย เดี๋ยวหนูจะถามให้คันไหนบ้าง พี่อะคันไหนบ้างพี่ชี้ชี้
เดี๋ยวผมจะให้ราคาไปเลยดีกว่าเนาะ
ลกไหมลกไหม
อืมอืม
<laughs> โทษทีนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ตัดหญ้าเลย
ครับไม่เป็นไรครับ
เลื่อนรถตอนถมดินแล้วเลื่อนมาไว้นี่ก่อนเลื่อน
เออพี่
เนี่ย
ไปเลื่อนมาอย่างเงี้ย
ผมชอบบรรยากาศแบบนี้
ถ้าเอาคันไหนถ่ายหน้าติดทะเบียนนะครับแล้ว
โอ้ยพี่กบ
อ๋อ
เดี๋ยวดูราคากันให้
อ๋อได้ครับได้ครับ
ครับเอาถ่ายรูปติดทะเบียน
กบ ระวังด้วย
อะไร
เดินมาเร็วๆเดินมาเร็วเถอะ
ทำไม
<laughs> ทำไมล่ะก็แกบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปติดทะเบียนเนาะ
ค่ะ
จะได้ถามว่าคันไหนราคาเท่าไหร่
เอาเป็นซากผมก็อยากได้หลายคันอยู่ถ้าราคามันโดนเพราะผมเอาหลายคันใช่ไหม
คือราคาผมมันตั้งสูงอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเอาคนซื้อเนี่ย
คนซื้อดีกว่า
ว่าซื้อได้เท่าไหร่
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องราคาผมเป็นคนเป็นธุระให้
เอาได้
เนาะช่วยกันเนาะ
ครับ ครับผมเอานี่มาแต่บ้านคอยบุตัวนี้กาฬสินธุ์
งั้นเดี๋ยวถ่ายราคาเขาขาย
นี่ถ่าย เดี๋ยวผมดูเครื่องก่อนครับโอ้โห นึกว่างานเล็กครับไม่ใช่งานเล็กนะนี่ งานใหญ่เลยครับ งานใหญ่ครับ แต่เครื่องตัวนั้นผมดูแล้วน่าจะหลวม WO KM ตัวนั้น เดี๋ยวเราหาดูเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น110เดิมๆแต่เครื่องน้ำมันเครื่องมันเยิ้ม ขึ้นฝา คันนี้เยิ้มขึ้นฝา
รถขับมาจากบ้านดุงนะ เขาขับมาคืนให้เองเลยผมเป็นคนไปเอาเองเนี่ย
อ๋อ
ขับได้เลยบ้านดุง
ครับมีคันนั้น มี KM แล้วก็คันนี้อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปคันนี้ด้วยครับ
ได้พี่
มี3คันเนี่ย3คัน3คันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเลือกเอาแต่ของ Isuzu กับฮีโน่ ถ้าเป็น อ่ะ
ระวังมดมัดหน่อยนะพี่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยก็ได้ครับ คันนี้
คันนี้หนูมีอยู่พี่
คันนี้แล้วก็คันนี้
คันนี้เหรอ
แล้วก็คันนั้นนะฮะคัน KM ตัวนั้น
อ๋อ
แต่ผมไม่ค่อย นี่หรอกเดี๋ยวไปดู ฝั่งโน้นอีก TOYOTA นี่ไม่เอา คันนั้นถ่ายมีอยู่ใช่ไหม อ่ะ TOYOTA เยอะเลย งานใหญ่ครับ ตัวนี้เครื่อง PE ครับ รถบัสคันนี้ PE แต่มันน่าจะเครื่องน่าจะรวมนิดนึงนะผมว่า แต่อันนี้ไม่ได้สตาร์ทสักคันละผมว่านะฮะ PE ท่อ ข้ามนะครับแต่เขาไอ้ท่ออ้อมนะครับแต่เขาทำเป็นท่อข้ามนะครับ เป็นเสื้อบางครับตอนนี้เสื้อสูบบาง จีบเสื้อสูบบาง
คันนี้สวยแต่ว่ามันเป็นเครื่องเบนซ์เขาก็เลยไม่นิ่งพี่
ตัวนี้มีทะเบียนไหม
มีค่ะมีครบอ่ะ
เบนซ์ตัวนี้10 เมตร เบนซ์ทั้งรุ่นเลย10 เมตร เบนซ์เนี่ย เบนซ์ครับคันนี้ เดี๋ยวตีราคาให้เขา แต่ละคันจอเอาก่อน แต่ละสภาพแต่ละคัน นะ สัตว์ประหลาดมีไหมเนี่ย110เหมือนเดิมครับ สภาพ มิซูนี่ก็ 4D34 ครับ115เอา เดี๋ยวตีราคาครับเอา TL คันนี้ โอ้ ซากจริงๆเลย 100ฝาขาว TL มา คุยราคาครับไม่รู้ว่าจะได้กันไหม แต่ละคันนะครับคุณครับสภาพ